สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำน้ำผึ้งมะนาวนะคะ น้ำผึ้งเราจะใช้ของดอยคำนะคะ หาซื้อได้ในเซเว่นนะคะ แล้วก็น้ำมะนาว อันนี้น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้ง สามสิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็น้ำมะนาว ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็จะมีเกลือนะคะ เกลือแค่ปลายช้อนนะคะ มาเรามาทำกันเลยนะคะ ที่นี่เราจะใช้น้ำตาลทรายของมิตรผลนะคะ อันนี้จะเป็นช้อนนะคะ ช้อน อันนี้ก็คือช้อนเท่ากับช้อน เท่ากับช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลสองช้อน อันนี้ก็คือเราจะชอบหวานนิดนึงนะคะ ใครไม่ชอบหวานก็ลดน้ำตาลได้นะคะ แล้วก็กดน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนกับน้ำตาลรวมกันได้หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลาย อันนี้ก็คือทำง่ายๆนะคะ อันนี้ก็คือสูตรทางร้านเรานะคะ จะทำกินที่บ้านก็ได้หรือว่าทำขายก็ได้นะคะ พอน้ำตาลละลายแล้วนะคะ ก็ใช้เทน้ำผึ้งลงเลยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ลดน้ำตาลหรือว่าลดน้ำผึ้งก็ได้นะคะ อันนี้น้ำผึ้งของเราใช้อยู่ประมาณ สามสิบมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็คน ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ปลายช้อนนะคะ พอละลายแล้วน้ำตาลละลาย น้ำผึ้งละลายแล้วนะคะ ก็เติมน้ำ มะนาวลงไปเลยนะคะ อันนี้ที่ร้านของเราก็จะใช้ ขนาดนี้สูตรนี้ก็จะใช้แก้วประมาณ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ แต่วันนี้เราจะ แต่วันนี้เราจะใส่แก้วนะคะ แก้วทานที่ร้านเลย นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานได้เลยนะคะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ เย็นชื่นใจนะคะ ไม่หวานมาก แล้วก็ไม่เปรี้ยวมากแบบรสชาติพอดีเลยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย